<c oughs> วันนี้เป็นวันที่สี่แต่ก็เป็นวันที่สองใน่คันแนะนำ,ำในการเจรระกรรมฐาน <c oughs> สำหรับวันนี้คงไม่ต่อวันนี้นะเพราะถ้าต่อมันยังไม่ได้ห้าแสนต่อไม่ได้ <c oughs> วันนี้ขอแนะนำเบื้องต้นว่าการเจริพระกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> คำว่าสมาธิแปลวการตั้งใจแต่ความตั้งใจของเราไม่ใช่อยู่ที่นั่งสมาธิเฉยๆ <c oughs> ต้องตั้งใจเข้าเขตความเป็นพระอริยเจ้า <c oughs> นั่นก็หมายความว่าขณะที่เรานั่งสมาธิธรรมดาเป็นการฝึกการมให้ทรงตัว <c oughs> บางคนก็ฝึกได้นานบ้าง ชาบ้างเดียวบ้างเปธรรมดาดังนั้นถือว่าเป็นการฝึกให้ทรงตัวเท่านั้น่้ามาสมาธิก็แปลว่าสมาธิแปลตั้งใจมั่นถ้าตั้งใจแบบไหนที่ไม่ถูก <c oughs> ถ้าตั้งใจให้ตรงตามความเป็นจริงที่พระเจ้าต้องการ <c oughs> อันดับแรกก็ต้องจำด้วยว่าชีวิตของเราจะต้องตาย ว่าความเกิดมีขึ้นความตายก็มีนาที่สุดเหมือนกันหมดไม่มีใครสามารถจะทรงตัวได้ต้องจำตรงนี้ไว้ก่อนเป็นตัวแรกแล้วก็ประการที่สองต้องจำว่าเราจะยอมนับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพประการที่สามจำสินห้าหรือสินแปดก็ได้ตามใจชอบ จำว่าสินห้ามีกี่ข้อเราจะไม่ละเมิดสินข้อนั้นๆไม่จะข้อใดข้อหนึ่งอย่างนี้ถือว่าสมาธิที่เราทำตรงกับความประสงค์องค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> อันนี้การทางสมาธิทำแบบไหนก็เรียกว่าไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเดินไปเดินมาแื้ทำงานอยู่ก็ดี เมื่อว่างจิตบ้านจากงานก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายจะตายช้าตายเร็ยวยังไงก็ตายมันถือว่าต้องตายแน่นอนแต่การีนสองนี้นเมื่อตายแล้วทางที่ไปก็มีสองสายสายที่หนึ่งคือสุขติมีสวรรค์เป็นต้นสายที่สองได้กระทุกติมีนรกเป็นต้นถ้าจิตใจของเราเลว ก็ไปสู่ทุกติถ้าจิตใจของเราดีก็ไปสู่สุขตินี่คำบาลีรุ่ดีเอาเอาอะไรเาเรือร่องวัดแล้วก็ถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นเครื่องวัดกำลังใจของเราว่าเรายอมรับทัถือด้วยความจริงใจหรือเปล่าถ้าเรายอมรับถือด้วยความจริงใจแสดงว,ว่าเรามีสมาธิข้อนั้นตอนนี้นมั่นคง เมื่อตายแล้วก็ไม่ไปนรกแน่นอนถ้่การต่อไปเรืองศีลเรื่องศีลนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนไม่มีใครขาดทั้งหมดต้องเหลืออยู่บ้างข้อสองข้อ,อยังเหลืออยู่ข้อไหนที่เราไม่ละเมิดก็รักษามไม่ละเมิดตลอดไปข้อไหนที่เคยละเมิดก็ระวังไว้ว่าเราจะไม่ทําอย่างนี้อีก แล้วใ,ใหม่มันก็ไม่แน่นอนนักอาจจะเผลอก็ได้อาจจะเผลอ,อถ้าเผลอทำไปก็คิดต่อไปว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้ต่อไปถ้าตั้งใจเตือนใจตนเองอย่างนี้ไม่ช้านักก็มีการทรงตัว <c oughs> ก็จ,จะไม่กล้าทำบาป <c oughs> การทรงสมาธิกับความแรลวตอนตั้งใจมั่นให้ตั้งใจแบบนี้นะอย่านึกเฉพาะลมหายใจเขาออกคำบานาเฉยๆมีผลเหมือนกันแต่น,น้อยน้อยเกินไปเรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้คำบานานั่นเป็นการฝึกอารมณ์ตัวให้อารมณ์ให้มีการทรงตัวถ้าทำอย่างนั้น อย่างน้อยที่สุดผลเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ไม่เสียถ้าจิตมีสมาธิมั่นคงเวลาตายตายในสมาธิเป็นพรมได้แต่ยังไปนิพพานไม่ได้ถ้าเราทำกันเพื่อหวังไปนิพพานก็ต้องตั้งจะอันดับแรกตั้งอารมณ์สามส่วนไว้ก่อนขึ้นหนึ่งนึกถึงความตายรายการที่สอง ยอมรับทั้งถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และการนี่สามมีศินห้าบริสุทธิ์เพือมีศินแปดบริสุทธิ์ก็ได้ตามกำลังใจของคนวันนี้แจกหนังสือสังโยศิษิ์ก็ต้องพูดตามแนวสัโญย์ใช่ไหมก็มีบางแห่งท่านบอกว่าการเป็นปโสดาบันที่ซอยสายลมนั้นไปง่ายเหลือเกิน ของท่านเป็นยากดกร,รท่านพูดใครคนไปพูดไปบอกไปฟังทีวัดถท่านบอกว่าทําไมถึงเป็นง่ายๆก็เลยบอกว่าฉันไม่ต้องการเป็นยากฉันชอบของง่ายๆเงิงนห้าแสนนั้นใครให้ง่ายๆฉันก็เอาจะทำไปเล่นมันนะเอาจริงนะ <c oughs> เออการจริงความรู้ที่พระเจ้าทรงสั่งสอนของท่านไม่ยากแต่โดยมากคณาจารย์รุ่นหลังมักจะมาแต่งเติมพระท่านเสียจนยากดูตัวอย่างคนที่ไปนิพพานเอาตัวอย่างง่ายๆอย่างพระภัยยะคพระุระเจ้าสอนคำเดียว ว่าพายยะเธอจงอย่าสนใจในรูปเพียงแค่นี้ว่าพายยะเป็นพระรหันต์พระใบปสมิทายานท่านด้ถามว่าพวกเราเมื่อคืนนี้ท่านลุงท่านบอกว่าไงห้าแสนใครไม่ให้ต้องจ่ายหนึ่งล้านที่นักพยายมเอาลุงจดไร้้้วยนะ เออมื่อคืนนี้ท่านบอกว่าคนจะไปนิพานกันได้ทั้งหมดความจริงคนทุกคนเนี่ยปฏิพันธ์หมดไม่มีใคเหลือแต่อย่าไปก่อนไปหลังอีกเรื่องหนึ่งทางหากนะเอใครที่เกียดมากก็นานหน่อยที่เกียดน้อยก็เร็วนิดใช่ไหม ถ้าธุรกิจมากหรือเนนานมากหน่อยเพราะอะไรนะเพราะจิตมีกังวลแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาเวลาที่เราจะขายของและทำนาค่าขายก็ตามอีกก็นึกว่าคนที่ทำงานอย่างเราอย่างนี้มีเยอะในสมัยก่อนก่อนที่เราเกิดก็มีเยอะแต่เขาตายไปหมดแล้วในไม่ช้าเราก็ตายแบบเขา เวลานี้เราจะทํางานตามหน้าที่อของเราในเมื่อมีชีวิตอยู่มันจําเป็นต้องหากินก็ต้องหากินใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่ลืมความตายหาแล้วก็เราจะใช้หมดหรือไม่หมดก็ช่าเิในใน่าชาติมันก็ต้องตายแต่ทั้งๆท,ที่รู้ว่าจะตายก็จําเป็นต้องหาเพราะยังไม่ตาย นัน็นแอย่างเมื่อคืนนี้อไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อสักครู่นี้เองก่อนหกโมงพระท่านมาเตือนนะบอกว่าการแนะนำคนให้แนะนำแบบท่านแนะนำเทวดาเคยพูดกับเขาก่อนแล้วนะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนทุกคนที่มานั่งอยู่ที่นี่ก็ตามรือบางรายที่วันนี้ยังไม่ได้มาก็ตาม ก็มีหลายรายด้วยกันบำเพ็ญบาร,รมีมาดีแล้วแต่ถ้าว่ายังมีแตงเมยอยู่แตงเมยนี่มันเหนียวถ้าคนก็ด้ขี้เหนียวใช่ไแม่ห้าแสนไม่หนักนะจะไปที่พันธนะพระพีห้าแสนจ่ายไม่ได้ก็แย่กนดีแล้ว อันนี้ก็้ามว่าจะถามว่าทําไมถึงไม่ไม่เป็นพระอรหันต์ก็ต้องตอบว่ากําลังใจของคนไม่เสมอกันกําลังใจของคนมีสี่อย่างเพื่อหนึ่งอกติตัยนยูสองวิปจิตินอยูสามนย,ยะสี่ระทัประมะ ปกกติตนโยคนที่มีบารมีเต็มมีปฏิพันธ์ว่องไวมากท่านพวกนี้พระเจ้าแนะนำเป็นแค่หัวข้อก็สามารถบรรลุมรรคได้ทันทีอย่างได้ภายยะเป็นต้นอันดับที่สองวิปติตนโยอันดับที่สองใท่านแนะนำะเฉพาะหัวข้อจะไม่เข้าใจต้ออิิบายแล้วก็บรรลุมรรค อันดับที่สามเนยยะให้ต้องแคะกันนานหน่อยอยังแคะห้าแสนสิบแสนยี่สิบแสนห้าสิบสามสิบแสนนี่ยแม้แต่หนึ่งสตางค์ก็ต้องแคะใชต้องแคะต้องทวงต้องถามต้องธุรกิจบ่อยๆจึงอจะจ่ายไอ้ยางนี้เรื่องเนยยะ <laughs> ก็เรียกว่าต้องแค่กันหน่อยอย่างพวกเราที่ต้องถือว่าทั้งหมดเป็นนยะทั้งหมดนะเออพอพอชื่นใจหน่อยนะมีมีพวกไม่ได้พวกเลยนะเนือยะนี่มีโอกาสจะไปสวรรค์ก็ได้ไปพุทธโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการําเพ็ญในสมัยชาติก่อนๆที่ผ่านมาเราทําบุญไม่เสมอกัน ทรัพย์น้อยบางทรัพย์มากบ้างอันนี้ไม่สําคัญอย่างคนที่มีทรัพย์น้อยแต่ถวายสังฆทานได้แต่สังฆทานนี้ไม่จําเป็นต้องไปเอาทุจร,ร้อยเราไม่มีทั้งร้อยกับเขานี่เรามีแค่สองบาทสามบาทหรือห้าบาทหรือสิบบาทถ้าก็ใส่ซองเขียนหลังซองบอกนี่ถวายสังฆทานก็เป็นสังฆทาน หรือว่าถ้าไม่มีโอกาสมาที่นี่อยู่ที่บ้านสังเกตดูวัดไหนท่านฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปอันนั้นเป็นคณะสงฆ์สมมติว่าพระวัดนั้นมีสามสิบองค์ไม่ใช่ใหวยนะเจ้าสงฆ์ไม่มาไปไรถ <c oughs> <c oughs> ้าก็จะบอกไปแล้วท <c oughs> ่านมีสามสิบองค์ท่ฉันไม่ไม่รวมกันมีอยู่วงหนึ่งฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไป สี่องค์ก็ใช้ได้เป็นคณะสง์เราก็เอาของไม่ราคาไม่มากอย่างข้าวสักถ้วยหนึ่งกับข้าวจะเป็นอะไรก็ได้เป็นน้ำพริกต้มปราน้ำปลาข้าวปิกุ้งแห้งอะไรก็ใช้ได้ทั้งหมดเอาไปถวายในวงนั้นแล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทานไม่ต้องไปว่าอเบเหตกาลอะไรไม่จำเป็นต้องว่านะ เราส่งเข้าไปท่านรับเป็นสังฆทานดันทีถ้าอย่างนี้เกิดในชาติหน้าก็เป็นมหาเศรษฐีแต่ว่าตอนทีทานที่ทำมาไม่เสมอกันอย่างหนึ่งอีกประการที่สองวัตถุไม่สำคัญนักสำคัญเขตของทานบางทีเราก็ย่องไปถวายกับพระที่ไม่มีศินบ้าง ถวายกับพระที่เคยมีศีลระสิงขาดที่บ้างถวายกับพระที่มีศีลสมบูรณ์แบบบ้างถวายกับพระอริเจ้าบ้างอันนี้อรนนิสงเหมือนกันแต่ทั้งหมดสู้สังฆทานไม่ได้การถวายสังฆทานเป็นของดีนี่ใส่บาตรหน้าบ้านก็เป็นสังฆทานเนีแล้วเกิดมาถ้าถามว่าทําไมจึงมีฐานะไม่เท่ากัน้องตอบว่า การบำเพ็ญทานในเขตก็สนไม่มีมีกำลังไม่เท่ากันแต่ว่าเราก็ยังมีกินมีใช้ใช้ได้คนที่ยังมีกินมีใช้มีพระนองบอกมูอเจ้าจะไม่ถือว่าเป็นคนจนใช่ไหมยังมีเสื้อยังมีผ้าแม้จะเก่าท่านยังไม่เรียกว่าคนจนถ้าคนจนจริงๆจะต้องเป็นคนที่ไม่มีเสื้อมีผ้าเตินเพียวลม ไปไหนก็มือปิดตาทั้งหมดเรื่องของเราเราไม่เห็นใครสักอย่างใช่ไหมใครเห็นเราก็ช่างไปเรื่องเล็กๆก็เป็นว่าแต่ถึงทั้งที่ฐานน้าไม่เสมอกันแต่กําลังใจเท่ากันสามารถบําเพ็ญทานได้สามารถสมาทานศีลได้สามารถเจริญพรรฐมานได้ อย่างนี้ถือว่ากำลังใจเสมอกันจะยิ่งหย่อนกว่ากันก็ไม่มากนักทีนี้วิธีปฏิบัติก็ถ้าแบบฉันนก็หาทางปฏิบัติแบบที่ง่ายดีสุดแบบต้นอธิยาสักหน่อยตอนต้นต้องขึ้นต้นมาเมื่อกี้เนี่ยน้มันนึกถึงความตายไว้ ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงสักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายแน่ถ้าก่อนที่เราจะตายะจะพร้อมหาทรัพย์สมบัติไว้ถ้าเราอยากเป็นคนรวยเราก็ให้ทาน <c oughs> อยากเป็นคนสวยเราก็รักษาศีลอยากเป็นคนมีปัญญาดีก็เจริญวิปัสสนาญาณง่ายๆไ่ยากนะ แล้วก็เตรียมตัวเาไว้ประการที่สองถ้าี่คิดถึงความตายแล้วก็ประการที่สองแล้วก็ตั้งใจยอมรับทั้งถือพระพุทธเจ้าประธานพระอริยสงฆ์ประการที่สามีศีลห้าบริสุทธิ์หรืมีกำหนดสิบบริสุทธิ์ก็ได้สองอย่างเมื่อทําใจได้อย่างนี้ตามบาลีจะบอกว่าคนนั้นเป็นประโสดาวัน ตามแบบตนังสือนามีสือที่แจกไปวันนี้นะ <c oughs> ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วตามแบบในการปฏิบัติหลังจากพระโสดาบันเขทําทคนละอย่างมันมีสองแบบบางท่านรักษาระเบียบหรือว่ากํลาลังใจอ่อนก็ต้องไต่เต้าไปหาพระสิกขาคามีเมื่อเป็นพระสิกขาคามีแล้วก็ต้องการเป็นพระอนาคามีและต้องกลายเป็นพระอรหัน สำหรัทบท่านมีกำลังใจแน่วแน่กำลังใจสูงมีความเด็ดเดี่ยวมากก็มุ่งอรหันทันทีเคยมุ่งมาาาหาอรหันเลยเขาทำยังไงเมื่อเป็นพระโสดาวันแล้วหลังจากนั้นก็คิดตามความเป็นจริงว่าความทุกข์ทั้งหลายที่มีกับเราเพราะอาศัยความเกิดเป็นเหตุ อาศัยร่างกายเบถ้าเราไม่มีร่างกายเราไม่เกิดมีร่างกายอย่างนี้เราก็ไม่ทุกข์ทุกข์จากความหิวว่าอาศัยร่างกายความกระหายที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกายความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกายความแก่มีขึ้นเพราะอาศัยมีร่างกายความพัดพลาดจากของรักของชอบใจเพราะอาศัยร่างกายความตายเข้ามาถึงเพราะอาศัยร่างกาย รวมความว่าไอ้ทุกทั้งหมดที่เรามีอยู่นอาศัยกายตัวเดียวถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ความแก่มันก็ไม่มีความป่วยก็ไม่มทีที่ร่างกายที่เป็นขันห้าจะเป็นร่างกายคนร่างกายสัตว์มีสภาพเหมือนกันมันเป็นปัจจัยไปเหตุให้เกิดความทุกข์นั่นก็ตัดสินใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นคนไม่มีทุกข์เพราะร่างกาย ก็ตัดกิเลสสองตัวให้กิเลสสองต,ตัวที่รวมเข้าแล้วทัเดียวอภิชาตัวที่หนึ่งคือฉันทะตัวที่สองคือราคะฉันทะแปลความพอใจอเราเ,เราจะไม่มีความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและเป็นพรมเราต้องการนิพพาน ราคะเราจะไม่มองเห็นมนุษย์โลกเป็นดินแดนที่มีความสวยสดงดงามน่าอยู่จะไม่คิดว่าเมืองเทวดาหรือเบืองพรมสวยสดงดงามน่าอยู่ดินแดนทั้งสามรายการนี้ความจริงไม่มีไม,ม,ไม,ม่มีดินแดน,นไหนมีความสุขจริงเทวดาดังพระฤทรมีความสุขจริงแต่ถต่ว่าไม่ชช่ก็ต่องมาเกิดใหม่ พวกเราทั้งหลายที่น้างนี่ทั้งหมดก็เคยเป็นเทวดาคือเป็นนางฟ้าเคยเป็นรหมิมันมแล้วแต่เมื่อหมดบุญัาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดนาะเป็นทุกอย่างนี้ <c oughs> เราไม่ต้องการเราต้องการพระนิพพานหลังจากนั้นก็จับอารมณ์คิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา การตัดกิเลสเขาตัดตัวเดียวตัวนี้นะทั้งสิบตัวเนี่ยตัดตัวเดียวที่ <c oughs> ทกเก้าตัวไม่จำเ,เป็นต้องตัดเดี๋ยวมันอยากน้ำขอแห้ง <c oughs> ขอตังค์ว่าแสงก็ไม่ให้ขอแห้งก <c oughs> <c oughs> <c oughs> ็การตัดกิเลสตัดตัวแรกคือสก,กายยติติ ให้มีค่อยๆหาความรู้สึกให้เกิดขึ้นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราถ้าร่างไปยร่างกายเป็นของเราจริงเราไม่ต้องการความแก่ร่างกายต้องไม่แก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยร่างกายต้องไม่ป่วยเราไม่ต้องการ ความตายมันร่างกายต้องไม่ตายเพราะมันเป็นของเราเราบังคับได้ถ้านี้ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราบังคับมันไม่ได้เมื่อเวลาที่เราตายเราไปนรกร่างกายไม่ได้ไปด้วยคำว่าเราในที่นี้ก็หมายถึงจิตภาษาหนังสือจะเรียกว่าจิตถ้าภาษานักปฏิบัติที่ได้ฌานสมาบัติจะเรียกว่าอทิศมานากาย คือเป็นกายที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อคำว่าเราไม่ต้องเ,เช็คนะไม่ต้องอเช็คมีสปริงไอเช็คสปริงโดมหลายใบปีนี้ตอนนี้หากว่าเราค่อยๆค,คิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา คิดไว้เรื่อยๆสักวันละสองสามนาทีก่อนจะหลับหรือตืต่นใหม่ๆถ้าคิดไป้เสมอว่าถ้าเราตายคราวนี้เราต้องการนิพพานจุดเดียวเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอารมณ์มันจะชินต่อไปปัญญามันค่อยเกิดขึ้นจะน้อยแต่น้อยจนถึงปัญญาสูงสุดมันจะมองเห็นทุกข์จะคือเ,เกิดจากร่างกาย เพราะร่างกายเนี่ยเป็นบจจัจเป็นเหตุให้เรามีความทุกข์ความหิวมาจากไหนเพราะร่างกายมันหิวความร้อนมาจากไหนมาจากร่างกายร่างกายมันร้อนความกระหายมาจากไหนพราอาศัยร่างกายร่างกายมันกระหายรวมความวาทุกข์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายเราจะไปดูคนที่มีความสุขชั่วคราวอย่างเทวดานางฟ้าหรือผม นั่นท่านไม่มีคันห้าอย่างเราท่านเป็นนามธรรมต่มีรูปในนามรูปในนามร่างกายท่านไม่มีธาตุน้ําดินลมไฟเป็นร่างกายทิพย์ไม่มีความทุกข์เหมือนเราไม่หิวไม่รหายไม่หนาวไม่ร้อนไม่แก่ไม่ป่วยไม่ไข้แต่ว่าความตายมีเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องตายนี่เป็นของธรรมดา ในเมื่อท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ท่านก็มีความเป็นสุขตอนนี้ทิพย์อย่างนั้นไม่ไม่ไม,มั่นคงทิพย์ที่มีความมั่นคงจริงก็คือพระนิพพานที่เรกว่าทิพย์พิเศษ <c oughs> เราก็ค่อยแคะจากร่างกายในเมื่อถ้าเราไม่ติดในร่างกายที่อย่างเดียวเราก็ปฏิพานตัวอย่าง <c oughs> นั่งนานๆคุณจะเมื่อยเล่าตัวอย่างดีวกว่านะตัวอย่างคนขี้เหนียว เศรษฐีขี้เหนียวตัวอย่างคือพระโคติกะพระโคติกะนี่บวชในพุทธศาสนาในสมัยพระพุทธเจ้าเคยเล่าฟังบ่อยๆเพราะว่าท่านบวชแล้วท่านป่วยเรื่อยๆใ้ร่างกายบวมป่วยแล้วนานๆพอก็คลายตัวแต่ไม่เคยหายด้วยการป่วย ในที่สุดก็มีความรู้สึกว่าร่างกายที่เป็นศัตรูของเราเพราะเพื่อนที่บวชมาพร้อมกันทั้งบมดเขาเป็นพระอรหันต์หมดท่านเองแม้แต่ชานโลกีก็ไม่สามารถจะทรงได้ทำได้ถึงชาญเหมือนกันแต่ไม่สามารถจะทรงชานได้ถ้าร่างกายป่วยขึ้นมามากร่างกายก็เสื่อมาชาญก็จิตใจก็เสื่อมจิตก,ก็เสื่อมจากชาญ ร่างกายดีขึ้นมาหน่อยจิตใจจิตใจก็สามารถจับฌานได้มันเป็นอย่างนี้ต่อเวลาเจ้าหวังความเป็นพระอรหันนะ่เป็นไม่ได้แน่ฉันถ้าคิดว่าเพื่อนทั้งหมดเขาเป็นพระอรหันตกันในเมื่อเราเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ก็าอาศัยร่างกายเป็นเหตุถ้าร่างกายของเราไม่ป่วยอย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นพระโสดาบันไดแต่ไม่จะนั้นจะเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าที่เราเป็นไม่ได้เพราะร่างกายป่วยก็ถือว่าร่างกายเป็นศัตรูก็ตั้งใจคิดว่าถ้ามีกําลังกายดีขึ้นอาการบวดป่วยถอยลงไปกําลังดีขึ้นเราจะใช้ไม่โกนเชืออคอหมันตายเที่ยทำลายศัตรูใครจะเอามางก็บอกนะต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะถ้จะ,จะมาปสกุลทัน แต่เมื่ออาการไข้ลดลงถ้ามีแรงขึ้นท่านทำจริงๆตัดทิ้นใจว่าเจ้าศัตรูตัวร้ายจงตายซะเมืองถ้าไม่เช่อคอตายแต่ว่าก่อนที่จะไม่เชิอคอตายเมื่อคิดว่าจะเช่อคอตายตอนนั้นพยามารรู้พยามาราริราชนะก็ค,คิดว่าตนโคติกะถ้าคิดอย่างนี้ถ้าตายแบบนี้ก็คนวิสัยของเราเราไม่สามารถจะบังคับได้ ก็จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปหาพระพุทธเจ้าแปลงกายเป็นคนหนุ่มผิวเหลืองร่างสวยไปหาพระพุทธเจ้าท่านเพราะว่าพระธรรมนาโคโดมลูกชายของท่านทีอยู่โคติกะกำลังจะเชื่อคอตายพระพุทธเจ้าก็บอกว่ากิจการห้ามโคติกะไม่มีสรอตาคตพระเจ้าท,ทราบ แต่ว่าขณะที่มันเข้าไปไรายงานพระเจ้าพระโคติกาเชิดคอแล้วกิจการห้ามไม่มีพระพุทธเจ้าทันรู้นะแล้วต่อมาพระกกถามพระพุทธเจ้าบอกว่าโคติกาตายแล้วไปไหนท่านบอกว่าโคติกาตายแล้วไปที่พานเห็นไหมใครมาไม่ทันเมื่อคือนนี้อยากจะทันเขาก็ทันตาม,มนี้ก็แล้วกันนะ <laughs> มันพ <K> ันแงแงเลยไม่กล้าก็เป็นว่าการจะปฏิพานธในญาโยมมุทธศักัตถ้ามีความเข้าใจจริงๆนี่มันไม่ยากค่อยๆคิดทุกๆวันถ้าความหิวเกิดขึ้นแล้วก็คิดว่านี่หิวเพราะร่างกายอาการปวดเมื่อยเกิดขึ้นก็คิดว่ามันปวดเมื่อยเพราะเรามีร่างกาย พอเกไข้ไม่สบายเกิดขึ้นคิดว่าที่เป็นไข้ไม่สบายเพราะสายมีร่างกายขึ้นชื่อว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้จะไม่มีมันอีกต่อไปเบื้องหน้าคือที่ว่ากายเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นใสก็ตามจะไม่มีสำหรับเราแล้วก็เราจะไม่พักที่เทวดาและนางฟ้าหรือพรอมเราจะไปนิพพานต่อไปค่อยๆตักกำลังใจให้เข้าถึงสังขารหรือปีขายาน คือวางเฉยต่ขันห้าวางเฉยในร่างกายของเราด้วยวางเฉยในร่างกายเขาบุคคลอื่นด้วยวางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนั้นหมายความร่างกายเราจะแก่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแลวต้องแก่ร่างกายมันจะป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดและต้องป่วยถ้าร่างกายจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแลวต้องตาย เมื่อเราจะตายหรือเขาจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันจะสลายตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่จะไม่าใจไปประครับประคอนทัต้งเกิดความเสียใจทําใจวางเฉยเขาตายเขาบอกข่าวตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ตายเราก็ต้องตายเหมือนกันเมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราก็ยิ้มรับ